เอาละทุกคนเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปรวมนำตกตาดภายในเมืองปากทองที่สามารถเขาเที่ยวสมได้ง,ไง่ายๆนะโวว่าซิมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นมูคณนาก็สามารถเขาไปเที่ยวสมไดทุกนำตกตาที่เฮาสิผ้าไปเมนมีป่ายบอกทางตามเส้นทางล้วงเรือเส้นทางลักเปิดมาเจอกันคลิปนี้เฮากัิมีความผิดปกติต่างไปจากเก่าน้อ no ยหนึ่งนะคะถ้าผู้ใดเห็นความผิดปกติเองเฮา อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันอย่าฟาตกใจกีนไหนภา,าสิว่าเอา้าผลเปิดพระพิษสองที่นี่บอถึกแล้วตอนนี้เขาก็อยู่ที่ตัดคูเมืองปากซองเดี๋ยวสิผ้าหล่อเบิงบรรยากาศภายในตาดเขาก็ได้มาผู้เดียวมากับน้องนาง,นางเนาะเดี๋ยวสิผ้ายางไปหาเพลินเพราะว่าเขามาหล่อเบิงบรรยากาศเนี่ยจะเบิงเดี๋ยวยางขึ้นไปจักกน่อยกับซิเมนตัดคูเดี๋ยวสิพา้ายางขึ้นไป บรรยากาศดีดีอากาศเย็นสบายนะฮะ เอาละทุกคนตอนนี้เฮากระพรอมสิเดินทางกลับเขาซูเมืองปักซองเนื่องจากว่าตาคูที่เข้ามานี่เมนทางจากตัวเมืองปักซองประมาณหาสิบกิโลเมตรทางไปอัตปือทางลาคาสิบสองเป็นไงน,น้องนา่งมวนบอว์มวลรลายอากาศก็เย็นเย็นอืมน้ำตกเงากาะนั้นนะน้ำตกก็เงาเมนเมืม่อแล่าี้เออลืมเอาเรื่องเข้มขัด นีลาไผ่นะคะเจ้าหน้าที่วงอีกว่าซักคว้านจะขึ้นบ่ใสเข้มขัดใส่ยังบอกว่าใส่นะคะแต่ว่าเอาเวียนลงยังสิเ <laughs> พราะว่ามันบาดข้อนั่นเองตอนนี้เท่ากับทาสั่งเอียงกับว่าของห้องซ้ายมาหนี่นะมาเออเนี่ระวังทีทาก็ใส่บทถึงระบบไปก่อนใส่ยูเอ เขามาประมาณสองรกิโลพนทำโต๊นีงจะเป็นทางเลยเป็นทางขุข่าแบบนี้ก็ยามโฟนหลุดนหน่อยกับเขาอะไรเมืองข่านะมันคือสีเมือลนวนกเ็เจิก ไปไน่ายๆมันมีโซงตาดมีตาดคู่แล้วก็ตาดเลี้ยวแล้วก็มีมูหวาน รถเท่าเอนมาในหน่อยยังสีไซสบูขนาดวะโข<ม>่ง <c oughs> หินอึกตึกหน่งน่องเนี่ยเอาละทุกคนตอนนี้เรากบมาต่อที ตาเนี่ยนี่เขาก็พามาไลายเธอแล้วสพอคลิปนี้เป็นคลิปร่วมตาเขาก็ต้องพามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมีคนใหม่เขามาเบิงงเนาะก็กสิรเห็นว่าร่วมตาในเมืองกวางซองนี้มีตาอย่างนี blind expecting you to read my mind อตอนนี้เฮากราพุทธพนมาอยู่ที่ตาธรรมจำปีเป็นใะไรตรงหน้าบรรยากาศบ้างมีเพราะว่าก็จะปิดกิจการเองแต่กบับโปเป็นยังหาพ้อยท,ทีบ้างบืองบากซองกันอย่าลืมแบะเข้ามาเมืองตาธรรมจำปี <c oughs> บางทอเนาะถ้าโควิดมันเบิดไปแล้วก็อาจจะมาเปิดเป็นปกติก็ได้นะคะทุกคนสามารถเขามางนตาทมจำปีจ่อยเนาะซึ่งว่าตาทมจำปีนี่จะอยู่โกงกันขามกับต่ยังไตาฟ้าตาฟ้านั่นเองอยู่คนละฝ้าทางถ้ามาเจอตาฟ้า,าหรือว่าเจอตาทมจำปีกระเมนเจอทั้งสองตาหลยเพราะ <c oughs> <c oughs> ว่าทางเขายู่คนละฝ้าทา,างเขาจัติดไป บอกจบเจอเนี่ยจะไปยังจะว่าอากาศเย็นเย็นเดี๋ยวตอนออกเมื่อสิท้ายทางให้เบิร์บรรยากาศทางเข้ามาอันนี้มีแต่สวนกาแฟก็จะก็พากันมาเก็บเอาไปถืออยู่เพราะว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนทีของกาแฟมันสุกแต่ก็ไก่กสีวอดแหละทั้งส่วนสุกแท้ๆกับซีเมน เดือน10อืมอันนี้มันจะเดือน11สิเดือน12แล้ว เดียวเห็นอยู่เว้องลังก์ก็สิเมนน้ำตกตทาทำจำปีแต่ว่าเขาสิบ่ลงไปเบีองลุ่มสิผ้ากันยืนเบีองลุนเทิงช่วงนี้น้ำตกมันก็นยังแห้งอยู่เพราะว่านามันยังไหล ชิปประมาณนี้สำหรับบรรยากาศยู่ทําจำปีนะคะการทำจำปีนี้เขาก็เคยพามาเบิงแล้วเธอหนึงเนะาะเอาผู้ดทีอยากเบิงคลิปแบบเต็มๆก็ส็สามาไปเบิงคลิปเก่าเท่าไหร่ประมาณส่วนปีสองปีก่อนนั่นแหละไปหาเบิงเอา เดี๋ยวออกจากนีแล้วก็สิพผ้าเขาไปตัดฟ้านเอาละทุกคนตอนนี้เฮากับพาทุกคนมาอยู่ทีตัดฟ้านเมือ <c oughs> <c oughs> งคนทตั้งรังเบ่ไวแล้วเป็นไนเมื่อแห้งวะค <c oughs> ือคู่ร่วงไวเจ็บขา <c oughs> แต่ว่ายังสีแวงอีกตาดหนึ่งก็คือตัดอีตูกสิประมาณนี้เนาะสำหรับการร่วมนำตกตาอยู่ในเมืองปากซองที่สามารถเที่ยวได้ง่ายๆนะคะผู้ใดทีอยากเขามาเที่ยวโดยตนเองก็สามารถเข้ามาเลยนะคะไม่อย่างตามห้อยเหาทักประกันเจ้าสิไ้เห็นนำตกตาครบแน่นอนนะคะจักตาแล้วเข้า,าไปตาคู่ตาฟ้าน อืมถามเอตัดฝ้ากระตัดเงื้องกระตัดน้ำตุกตัดทำจำปีหมดไปแล้วบงสภาพนี่เอาาเอากันแล้วนี่บ้าโอเคเนาะเดียวห้าสิพผ้ายางเขาไปเบิ่งน้ำตุกน้ำตุกตัดฟ้านั่นเองเนาะไปยางเซเลมาเอา 뭐 <laughs> ตาดีตัวแล้วเด้อเป็นตาสุดท้ายแล้วจะเมืองเง้มาไวแล้ว <laughs> ตาสีนอน่รับแล้วสําหรับทางเขาตจะลาตากระสีเป็นทางแดงทางกุขะแต่ว่ามันกระโกไกจากทางหลวงหรอกกระไกลาตาได้ยาทางมันกระสีว่คือกันสุดท้ายกระไกจากทา้งหลวงกระประมาณรักหนึ่งสองรัก บรรยากาศเขาตาต,ตาต,ตากระซิมีตั้งแต่ต,ต้ตตนกาแฟาะวยุ่เมืองปักซองอีขึ้นซื้อเรื่องกาแฟนะ,ะคะกุราปักซีกาแฟปักซองนำของต้นคอนสีพันดอนลืนอน้ำวาซอน ากาศกระตาจะคอนทางที่จะวังเวงแบบนี้แหละมมนจังในวบรรยากาศแบบธรรมศาตินะฮะธรรมศาตรล้วนๆเลย Change.